สวัสดีครับวันนี้เราป้ามาเล่สิ่งประดิษฐ์ก็โปกันไอ้นี่เครื่องกว้านยวกกันตอนง่ายๆก็คือเอายวกใจไปเอายวกใจไปเลยถึงกับเครื่องมันจะจับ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 แล้วก็ออกมาเป็นยวกข้างหลังนี้อันนี้ไอ้ไอ้เจ้าของเป็นผู้ลองก่อนนี่เอาไปเลี้ยงไงเลยครับ
วัวครับวัว
อ๋อเลี้ยงวัว
ต้องหมาไงวัว
อ๋อป่าจับสมาอะไรวัวอันนี้มันจะออกมาพุ่งปันนี้เลยสิ่งที่ออกมาคือมันจะพุ่งปันนี้เลย
ตามไปตามผมได้เลยที่เป็นบริการของผมจะเอาไปใช้
แต่ว่าตรงไรกับการใช้งานไปเล่ตัวจริงตัวนี้ได้ที่ร้านเป็นบริการแล้วก็นี่มีเครื่องนี้นี่ก่อนหน้านี้แบบเป็นทำอยู่เพื่อ
ใส่แห้งใส่มืออย่างเดียว
ใครสนใจเรื่องนี้ก็ตู้อาโปเลยเดี๋ยวขึ้นเบอร์ตู้โปไว้ให้เล่งว่าแต่เด็กโปตั้มมาตั้งเล็กนุ่มมาแล้วแต่ว่าหยุดไปกี่ปีแล้ว <laughs> ไล่ปีแล้วทุกกระปาไม่ค่อยดีแต่ได้เลยพอถึงคนนี้ลบมามาตั้มลาวแต่เด็กตั้งแต่ตั้มอะไรไอ้ตีลาเตือก ตั้มเครื่องนวดข้าวก่อนก่อนเพื่อน
ก็ยี่สิบ
อ่ากูญี่ปุ่นการช่างเครื่องนวดข้าวแต่เด็กแต่ว่าเคยทำหน้ากันน่าจะรู้จักอ่าเครื่องนวดข้าวเทศมาลาด
ลาดหนัง
ลาดนางลาดเตือก เตือกนี่มันเป็นภาษากลางกึ่งกึ่ง ปรุงตีบลาดเตือกเทศเทศอย่างนั้นก็เป็นอะไรก็เครื่องบดโต เครื่องบดโต
ไปกล้องน้ำแบบ
อ่าเครื่องบดโตเครื่องบดตอนโตตอนกระติ้นหรือว่าใจไปบดต่างปามก็ได้เครื่องนั้น ต่างปามก็ได้ตึงกะอ่านี่ลาดรุดก็จะเป็นตัวนี้กว้านยวกตึงกะยังรถไกวกว่าปลานูเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเลยอ่าสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับเรื่องรถของโปยังลุยนี่โปแกตั้มเต้ไปลุยกลันเดี๋ยวก็ไปเลยนะจ๊ะ